ตอนนี้อยู่ใน ผมอยู่ในอุโมงค์ทางลอดมิตรภาพนะครับ ก็คืออุโมงค์ทางลอดมิตรภาพจากฝั่งจากทางมขจะไปที่แยกเซ็นทรัลแล้วฝั่งนู้นนะครับแพนกล้องไปนะครับพี่เด่น ฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่จาก แยกเซ็นทรัลจะไปที่มขนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ระดับน้ำประมาณ 30 เซนนะครับ ตรงจุดที่ ลึกที่สุดก็ประมาณ 30 เซนตอนนี้เนี่ยในอุโมงค์เนี่ยไฟดับนะครับ เครื่อง generator ในการเครื่องสูบของเครื่องสูบน้ำเนี่ยไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ทำให้เกิดการน้ำท่วมขังขึ้นในอุโมงค์ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับที่ผมยืนตรงนี้ก็ประมาณ 30 เซนจริงๆ จุดที่ลึกที่สุดอาจจะ35 หรือ 40 เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ก็ปิดทางเข้าอุโมงค์นะครับ ทั้งฝั่งขาไปเซ็นทรัลแล้วก็ฝั่งที่จะไปมขตอนนี้ก็รถนะครับก็ไม่สามารถลงมาได้นะครับอ่ะ ไฟมาพอดีนะฮะตอนนี้ระบบไฟใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟในอุโมงค์ติดเรียบร้อยแล้ว น่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องไฟกันได้เรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าหลังจากไฟติดแล้วเนี่ย อีกสักพักเนี่ยเขาคงจะเดินเครื่องสูบน้ำได้ ถ้าเดินเครื่องสูบน้ำได้เดี๋ยวคงจะประมาณสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะเริ่มน้ำถึงจะเริ่มลดลงไปนะครับ ก็ ลองดูนะฮะสภาพของทางลอดนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีรถลงมาแล้วเพราะเราได้ปิดเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ระดับน้ำยังมีอยู่ จากตรงนี้ไปถ้าไฟมาแล้วเนี่ย ถ้าไฟมาแล้วก็คิดว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสตาร์ทได้ตอนไหนนะครับ ยังไงตอนนี้ก็คงจะให้ทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยใช้รถดับเพลิงปิดทั้งขา ไปที่เซ็นทรัลแล้วก็ขาที่จะไปที่มขนะครับ ปิดไว้ก่อน ส่วนใครที่เกิดจะใช้ ทางเนี่ยตอนนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยทางที่ตรงที่ไม่ลงทางลอดเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับยังไม่มีน้ำท่วมขัง จะเป็นการท่วมขังแค่ในอุโมงค์ทางลอดมิตรภาพเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทีมงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ก็ขอบคุณพี่เด่นนะครับพี่เด่นกู้ภัยหนึ่งก็ถือกล้องอยู่ แล้วก็คนขับรถพี่เบิร์ดนะครับพี่เบิร์ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ช่วยดูรถหัวหน้าฝ่ายอยู่ด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตะกี้เราไปดูที่ซอยสวัสดีมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีนั่นก็ระดับน้ำท่วม ตรงจุดที่ลึกที่สุดก็ประมาณ 30-40 เซนแต่ก็รถก็ยังสามารถผ่านได้อยู่ ส่วนปากซอยเนี่ยไม่มีน้ำท่วมนะครับ เครื่องสูบน้ำเดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อดึงน้ำออกจากมาทางมขให้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ฝนข้างนอกเนี่ยเข้าใจว่าในเมืองเราเนี่ยค่อนข้างจะหยุดแล้วนะครับ แต่อาจจะไปตกอยู่ทางบ้านเป็ดนั่นแทนครับ ก็เบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะไปจุดต่อไปแล้วก็จะมารายงานให้ฟังอีกทีครับผม